เนื่องในวันหลอดเลือดอุดตันโลกหรือ World Thrombosis Day นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี โดยในปีนี้นะคะ ทางสมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทย จึงได้ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิเครือข่ายมะเร็งและซาโนฟี่ประเทศไทยนะคะ จัดงานเสวนาลิ่มเลือดอุดตันภัยเงียบที่ป้องกันได้เพื่อสร้างความเข้าใจถึงภาวะลิ่มเลือดอุดตันอย่างถูกต้อง พร้อมชี้ผู้ป่วยโรคมะเร็งและผู้ป่วยที่ผ่าตัดใหญ่นะคะ มีความเสี่ยงสูงและหญิงตั้งครรภ์บางรายควรเฝ้าระวัง ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชชาตินะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้าร่วมงาน โดยในปัจจุบันนะคะ วงการแพทย์สามารถป้องกันการเกิด วี ที อี นะคะ ในผู้ป่วยผ่าตัดได้หลายวิธี เช่นการให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ ปัจจุบันการป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตันในโรงพยาบาล ทำได้ด้วยการใช้ยาฉีดนะคะ แล้วก็ยารับประทานรวมถึงการให้ความรู้แก่ผู้ป่วยเกี่ยวกับการป้องกัน โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ได้มีการนำร่องการทำแบบประเมินความเสี่ยงของผู้ป่วยก่อนการผ่าตัด เพื่อให้ผู้ป่วยนะคะ ได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสม เพื่อให้ปลอดภัยจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันมากที่สุดนั่นเองค่ะ
จริงๆแล้วสุขภาพของกทมก็มีหลายภาคส่วนนะ อย่างว่าวันนี้เรื่องลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยมันก็เป็นโรคหนึ่งซึ่งก็เรียกเป็น เอ็น ซี ดี คือไม่ใช่เป็นโรคติดต่อมันหลายๆอย่างมันมาจากการใช้ชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นผมว่านโยบายขั้นแรกสำคัญที่สุดเลยคือการป้องกัน ก็คืออย่าให้ป่วยท่านเห็นได้ว่านโยบายหลายๆอย่างเราเนี่ยเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตเช่นการเพิ่มสวนสาธารณะเพิ่มกิจกรรมต่างๆเพิ่มทางให้คนเดินได้การดูแลคนในชุมชนให้เข้มแข็งมีความรู้มากขึ้นแต่ว่านั่นคือกิจกรรมแรกคือเป็นในแง่ของการป้องกันนั้นโรคหลายๆอย่างถ้าเรามีความรู้เรามี กิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมก็จะช่วยป้องกันได้แต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องป่วยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีระบบซึ่งปฐมภูมิของกทมเองเรามีศูนย์สาธารณสุขหกสิบเก้าแห่ง นั้นเราคือหน้าด่านในการปะทะความเจ็บป่วยเป็นด่านแรกที่เหลืออะไรเราแล้วก็ค่อยเข้ามาถึงโรงพยาบาลเรามีโรงพยาบาลสิบเอ็ดแห่งเรามีเตียงแค่มา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเตียงทั้งหมดของกรุงเทพมหานครกทมก็จะมีความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็แบ่งเป็นเจ็ดโซนของโซนสุขภาพนะเพื่อให้เกิดความประสานงานอย่างอย่างเต็มที่แต่ว่าก็คือมิติที่นโยบายของเราคือก็ต้องดูแล ตั้งแต่ป้องกันรักษาแล้วก็มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะเพราะฉะนั้นผมว่าหาข้อมูลแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเพราะว่าสุขภาพดีไม่มีขายมันต้องเริ่มจากตัวเราเองตั้งแต่การกินอาหารการออกกำลังกายการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกทมเองก็พยายามจะจัดสถานที่เรามีพยายามทำสวนที่ใกล้บ้านทำทางเดินที่เดินได้สะดวกขึ้นเราพยายามดูแลเรื่องคุณภาพอากาศให้ดีขึ้นให้ความรู้ผ่านอสสที่อยู่ในชุมชนมีให้บริการศูนย์สาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านก็ผมว่าอันนี้คือสำคัญเลยครับคือถ้ารอให้ป่วยแล้วมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงเราเคยพูดแล้วว่าเออจริงแล้วการสร้างสวนสาธารณะเนี่ยมันก็มีความคุ้มค่าไม่ต่างกับสร้างโรงพยาบาลเลยคือให้คนออกกำลังกายให้สุขภาพดีขึ้นก็ต้องช่วยกันดูแลครับแล้วก็สุดท้ายแล้วพอสุขภาพดีมันมีผลหลายๆอย่างเลยทั้งในแง่ของการทำงานการดูแลคนอื่นเพราะฉะนั้นผมว่าเราจะดูแลคนที่เรารักได้เนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อน
ก็วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนะครับ ก็จะถือว่าเป็นวันหลอดเลือดดำอุดตันโลกนะหรือว่า World Thrombosis Day คือในการนี้เราก็สมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทย เราก็อยากจะให้คนรู้จักโรคนี้มากขึ้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้จักกัน ก็รู้จักแต่โรคหลอดเลือดแดงอุดตันเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจอะไรเงี้ย แต่ว่าหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยบางทีมันเป็นที่ขา แล้วก็หลุดไปที่ปอด คนไข้ก็เสียชีวิตเฉียบพลัน โดยที่บางทีก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร ก็เลยเป็นภัยเงียบ ก็เป็นภัยเงียบ แต่ก็ตามมันก็มีวิธีที่จะป้องกันได้นะครับ เราก็จะพยายามเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนได้ตระหนักว่ามันมีโรคนี้อยู่ แล้วก็มีวิธีป้องกันและรักษายังไง ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียในอนาคต
ครับภาวะหลอดเลือดอุดตันจริงมันมีทั้งหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำนะส่วนใหญ่ที่คนเรารู้จักส่วนใหญ่คือหลอดเลือดแดงอุดตันเช่น ที่สมองเป็นสโตรกหรือว่าเป็นที่หัวใจใช่ไหมครับหลอดเลือดดำเนี่ยส่วนใหญ่เป็นที่ขาเยอะนะครับแล้วก็อาจจะหลุดออกไปที่ปอดที่ที่ปอดได้นะที่สมองก็มีแต่เจอไม่บ่อยนะครับแต่ที่เราเจอบ่อยๆส่วนใหญ่เป็นที่ขามากกว่าแล้วก็อาจจะหลุดออกไปที่ปอดนะครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเอ่อโรคหลอดเลือดดำอุดตันเฉียบพลันเนี่ยนะคะเป็นโรคที่ป้องกันได้นะคะแล้วก็เป็นภัยเงียบจริงๆแล้วหมอก็อยากจะฝากถึงกับในเวชปฏิบัติหรือว่าแม้กระทั่งผู้ป่วยหรือคุณหมอเองนะคะว่าเราควรจะมีแนวทางในการที่จะป้องกันให้ได้นะคะเพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้เกิดเสียชีวิตได้นะคะจริงๆแล้วที่รามาธิบดีเนี่ยเราก็มีการโครงการวิจัยอย่างเข้มข้นเราได้เริ่มใช้แนวทางในเชิงปฏิบัติศึกษาในผู้ป่วยทุกรายนะคะในภาควิชาศัลยศาสตร์ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะเราก็จะแยกผู้ป่วยเนี่ยตามความเสี่ยงนะคะเช่นผู้ป่วยทุกรายที่เข้ามาเราก็จะดูว่าผู้ป่วยรายไหนที่มีความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงปานกลางหรือว่าความเสี่ยงน้อยนะคะในรายที่เป็นความเสี่ยงสูงเช่นผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะแพร่กระจาย หรือผู้ป่วยที่เข้ามารับการผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งนะคะ หรือเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหว เช่นอุบัติเหตุ กระดูกสะโพกหักหรือกระดูกหักนะคะ หรือพวกโรคที่มีหลอดเลือดอุดตัน มีอัมพฤกษ์ อัมพาตพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะคะ ถ้าเป็นในรายพวกนี้เนี่ยเราก็จะมีการป้องกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมียาที่เป็นยาฉีดต้านการแข็งตัวของเลือด ซึ่งยาพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการป้องกันได้ แล้วก็ทำให้ลดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดการเสียชีวิตจากลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดได้นะคะ จริงๆแล้วยารับประทานเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ แต่ยารับประทานก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการต้านฤทธิ์ของยาหรือแก้ฤทธิ์ของยา เวลาที่เกิดภาวะแทรกซ้อนเรื่องเลือดออกค่ะ เอ่อพฤติกรรมโดยทั่วไปหมอว่าอาจจะเป็นเช่นโรคปัจจัยเสี่ยงมากกว่านะคะ เช่นการรับประทานยาคุมกำเนิดมาเป็นระยะเวลานาน หรือว่าการที่คนไข้ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะคะ ที่เราพบเนี่ยพบว่าเอ่อประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดดำอุดตัน จะสัมพันธ์กับการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งหมอมองว่าในคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยเราควรจะมีนโยบายเชิงรุกนะคะ ที่จะสามารถป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าเราก็จะมีแนวที่เป็นมาตรฐานของการรักษาที่ยกระดับขึ้นมาว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ขึ้นสู่ระดับประเทศนะคะ ให้เหมือนกับในสากลทั่วโลกค่ะ
ครับกลุ่มเสี่ยงก็หนึ่งหลายกลุ่มด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งก็คือ คนไข้ที่เป็นโรคมะเร็ง อันนี้ในบ้านเราเป็นอันที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยโอกาสที่จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยประมาณ สี่ถึงเจ็ด เท่าเมื่อเทียบกับประชากรทั่วไปนะครับหรือว่าถ้าเราดูคนไข้ที่เป็นโรคลิ่มเลือดอุดตันเนี่ย ประมาณร้อยละยี่สิบนะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นโรคมะเร็งร่วมอยู่ด้วยนะครับนะอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญเพราะคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งก็ต้องตระหนักถึงภาวะนี้นะครับอันอื่นก็เช่นคนไข้ซึ่งอ้วนนะครับคนไข้ซึ่งไม่ได้มีการเคลื่อนไหวบ่อยคนไข้ที่รับประทานยาคุมนะหรือคนท้องนะครับนะพวกนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะครับนะปัญหาของภาวะนี้คืออาการเนี่ยมันไม่จำเพาะนะเช่นมาลิ่มเลือดอุดตันที่ขาอาจจะขาบวมปวดขาหรืออะไรนะครับนะขาแดงร้อนหรืออะไรบางทีถ้าไม่ได้คิดถึงมันนะมันจะวินิจฉัยไม่ได้นะครับนะหรือว่ามาที่ปอดเนี่ยก็อาจจะมีการหอบเหนื่อยหรือเจ็บหน้าอกนะส่วนใหญ่จะไปคิดถึงเป็นโรคหัวใจหรือเป็นโรคอื่นถ้าเราคิดถึงมันเนี่ยอาจจะไม่ยากสมมติว่าถ้าเราส่งตรวจมันต้องยืนยันด้วยการส่งตรวจเช่นที่ขาแล้วมันจะส่งทำอัลตราซาวด์ดูว่ามีลิ่มเลือดไหมหรือที่ปอดแล้วก็ทำ ซี ที สแกนก็จะช่วยนะครับแต่ถ้าเราไปไม่ได้คิดถึงมันไม่ได้ส่งตรวจจำเพาะเนี่ยก็จะ ไม่ได้ให้การวินิจฉัยที่ถูกต้องซึ่งการรักษาซึ่งวินิจฉัยที่ช้าเนี่ยก็ทำให้การรักษาเนี่ยอาจจะได้ผลไม่ดีนะครับแล้วคนไข้อาจจะมีเป็นซ้ำๆกันหรือว่าเกิดผลข้างเคียงในระยะยาวได้นะครับ